สวัสดีค่ะทุกคน
แม่
น้องเกณฑ์นี่แซงคิวตลอด อ่ะ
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 เกณฑ์คนสุดท้าย
อ่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่
ที่ไหนคะ
ร้านเสื้อเช่าเสื้อกันหนาว Winterclothing ค่ะ คือเนื่องจากเดี๋ยวเราจะมีทริปไปฮอกไกโด
อ๋อ
ซึ่งอากาศก็คือ
เป็นไงบ้าง
ไปเดือนมีนาหนาวมาก
หนาว
เพราะว่าเราจะไปเที่ยวสกีรีสอร์ทนะคะ
อืม
อุณหภูมิก็คือต่ำกว่าลบสิบค่อนข้างแน่นอนเนาะ
อ๋อ สกีเป็นยังไงเกณฑ์รู้จักไหมฮะ
แล้ว
ต้องการโต
เอออ๋อ มันก็จะเป็นเต็มไปด้วยหิมะใช่ป่ะคะ
หิมะแบบหนาๆฟูๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คือไปเล่นสกีด้วยเนาะ
เออ เออเออเออ
แล้วก็ทีนี้เนี่ย
อืม
เครื่องกันหนาวอะไรพวกนี้ที่เรามีอ่ะมันก็ไม่น่าจะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าการที่จะไปที่ที่หนาวมากๆ เราต้องใช้เสื้อกันหนาวที่มีคุณภาพดี อย่างเช่นแบรนด์แบบว่าโคลัมเบีย
อืม พวกอะไรบ้าง
North Face อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ ราคาพวกนี้จะเป็นยังไง
โอ้โห ตัวหนึ่งเป็นหมื่นนะถ้าแบบรุ่น้ใหม่
โอ
ๆ อะไรอย่างนี้
หลายหมื่นบางทีอ่ะนะ
ใช่ค่ะแล้วแต่รุ่น
รวมถึงไอ้พวกรองทงรองเท้าพวกนี้ด้วยอันนี้นะคะ
พวกนี้ก็คือติดกันหนาวได้ติดลบสามสิบเลย
เออ เพราะว่าน้ำแข็งมันลื่นไหมลื่นไหมเกสใช่ไหมเออเนาะโอ
ลื่น ใช่ค่ะ เราก็เลยต้องใช้ของที่มีคุณภาพดี ไอ้ครั้นที่เราจะซื้อ
แล้ววันนี้เราจะมาซื้อเหรอคะ
no
อ่า
เราจะมาเช่าค่ะ
คือจริงๆมันก็ซื้อได้แต่ว่าถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยมันหลายๆหมื่นแล้วสักไอ้ทริปอย่างนี้ไม่มีบ่ไม่มีบ่อย
สองปีครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เราลงทุนกับการค่าไปทริปค่าจะซื้อเสื้อผ้าแล้วซื้อเสื้อผ้าเราจะใส่ตัว
เออสองปีครั้งเงี้ย เออ
ต้อง
เดียวอย่างเงี้ย
งง
มันก็ไม่ได้
ต้อง
เออ
กลับ
ตึง
แล้วก็
มายังต้องมีค่าบำรุงรักษาค่าซักแห้ง
ต้องตึง
แถมยังถ้าเราเก็บสองปีแล้วก็ต้องมาใส่ให้มันคุ้มใช่ไหมมันก็เลยจะไม่คุ้ม
ค่าอะไร โอ้ย แล้วยิ่งอีกอย่างหนึ่งครอบครัวไหนที่มีเด็ก
ต้องตึง
เดี๋ยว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 
เด็กเปลี่ยนไซส์
อ่ะ
เด็กเปลี่ยนไซส์บางทีก็คือ
อ๋อ โหแย่เลย
ซื้อมาใส่ทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น้การเช่าเสื้อกันหนาวเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ
โอ อ๋อ
ไม่ใช่แต่เพียงว่าเรื่องการค่าบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืมอืม
แต่ทุกครั้งที่เราไปทริปเราก็อยากจะใส่เสื้อตัวใหม่ที่ไม่ซ้ำเดิมไหม
อ๋อถ่ายรูปมาจะได้มีแปลกใหม่อ๋อโอเควันนี้เรามาร้านประจำเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ Winter Crossing มาหลายครั้งแล้ว
นะโอ้
แล้วทุกครั้งที่จะไปเที่ยวที่หนาวติดลบมากๆ อย่างเช่น ไปดูแสงเหนือไปรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รัสเซีย
เอ่อไปญี่ปุ่นนะอ่าอ่า
หรือไปสกีรีสอร์ทเงี้ย จริง ๆ ไม่ต้องหนาวขนาดติดลบเยอะๆก็ได้นะ
เชีย
ไปเที่ยวแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี
ก็มีเหมือนกันอ๋อโอเควันนี้มาที่ร้านอะไรคะ
ค่ะ Winter Crossing ค่ะ
อ๋อ Winterclothing นะคะ ก็ใครอยากมานะคะถามรายละเอียดได้ที่เพจเหมือนกัน search ว่า
ใช่ค่ะ
Winterclothing
ใช่อยู่แถวๆรัชโยธิน
นะ อ่ะวันนี้เราจะมาเอา item ติดตัวไปเลยนะ
เดี๋ยวไปเลือกไปลองกันเลยค่ะ มีตั้งแต่เด็กยันแก่เลย
ไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ยันแก่เลย
นี่แบบว่าแก่เลย
แก่เลย แก่เลย
ไปเดินตามพี่ค่ะ
อ่ะเริ่มจากตัวเล็กนี่ก่อนเลย ตัวเล็กนี่ปัญหาเยอะสุดอยู่แล้วนะอ่ะมาหุยโอ้โหชุดชุดน่ารักค่ะ
อืม
เอา
จริงๆไซส์ตัวนี้ก็จะเป็น 2T มีตั้งแต่
อืม
2T 3T 4T อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นชุดเล่นสกี
คำว่าทีนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
อายุไง
ที่อายุเลย
อ๋อโอเค
สองสองขวบสองขวบ
แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นไซส์
ไอ้นี่ห้าสิบที
โอ้โห
คุณแม่ยัง
ของที่ของที่
ผู้ใหญ่เขาก็เปลี่ยนเป็น
อ๋ออ๋อ
S M L แล้ว
โอเค
ที่ที่ของที่ก็ได้
อย่าง อ่ะอย่างอย่างตัวเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าได้ไหม
ถ้าเทียบไซส์ก็คืออาจอาจจะต้องลองดูจริงๆจะมีสีน้ำเงินด้วย แต่พอดีตอนนี้ของมันอยู่หน้าร้านใช่
ได้ อยู่ข้างนอกโอเค
ตัวนี้จะเป็นไซส์สอง
อ๋อ
T ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์สี่
ค่ะ
T แต่ว่า pattern แต่ละอันมันอาจจะแบบไม่ค่อยเท่ากัน
อันนี้เป็นของอะไร North Face เหรอครับ
ตัวนี้ North Face ค่ะ
ของที่
แล้วก็จะมี
อ่ะลองใส่ดูดีกว่า
ที่ที่
นะโคลัมเบียกับ
ของ
North Face ก็แล้วแต่
คือชอบสี
จริง ๆ เขาชอบสีม่วง
สีม่วงโอเคงั้นเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน
อ่าม่วง อันนี้กันได้กี่องศาล่ะครับ
ตัวนี้จะได้ประมาณลบสิบเป็นขนห่าน 700 ฟิลค่ะ
อ๋อโอ
แต่ว่าตัว้นี้จะเป็น water repellent ก็คือว่ากันละอองหิมะ แต่ว่าเอ่อถ้าใช้เล่นสกีจริงๆ
อ๋อ
ก็จะต้องใช้เป็นพวก waterproof เลย
อ๋ อ waterproof เลยโอเค
ตัวนี้คือใช้ใช้กันหนาวเดินในเมืองอะไรพวกนี้โอเค
อ๋อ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 สีม่วง สีม่วง อ่ะ โอ้โห เกนเกน
โอ้
เกนเกนพร้อมไปลุยหิมะแล้วเหรอ
อันนี้จะเป็นไซส์ 4T
อันนี้จะเป็นไซส์
ฮะ
4T แต่ว่า pattern จะเล็กนิดนึง ส่วนใหญ่ก็สามขวบน่าจะใส่
อืม
อ่าโอเคเลย
ได้
เออน่ารักฮะ
โอ้โฮ ลุกปุ๊กปักเลยนะ
ถ้า ถ้ารุ่นแบบเนี้ยของคุณพ่อคุณแม่ก็มี
โอ้โห
อา
เอาเอาสีเดียวอ่ะกายเอาสีเดียวกันเลยไหมหืมไม่เอาอ่ะ
อุ๊ยเป็นดู
แล้วกางเกงมีไหมครับ อันนี้ชุดนี้
อ่าถ้าถ้าถ้าตัวนี้จะเป็นเสื้อแยก แต่ถ้าเป็นพวกกางเกงเนี่ยมันจะ
ชอบไหม
เราต้องเป็นอย่างนี้
เป็นพวกอ่าชุดสกี
ชอบไหม
แต่จริงๆเอาแบบนี้เลยไม่ดีเหรอแอนฮะ
เลย
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
ฮะ
รักดีอ่ะ
ดีไหมเกณฑ์
มีกระเป๋าอ่ะ
มันมีกระเป๋าด้วยถือว่าดีไหม
ต้อง
อุ่นเลยไหม
อุ่นไหมคะ
องค์อยอ่ะ
อุ่นเลย
เลย
โอ้โห
โอ้
คนน่ารักเลย
จริงๆของน้องก็เอาเป็นชุดสกีไปชุดหนึ่งแล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวไปตัวหนึ่งก็ได้ค่ะคุณแม่
เล่นนะ
ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันน่าจะ
เดี๋ยวสูบลมเอาไปมันจะได้ไม่
อืม
ไม่พองมาก
เดี๋ยวนะ ดีไหมตัวเนี้ยฮะ
ฮะ ถูกใจเลยไงสีม่วง
อ๋อถูกใจสีม่วง เนี่ยอย่างที่บอกเด็กคนเนี้ย ถ้าสมมุติอะอย่างเงี้ย ถ้าเราไปซื้อนะมันก็จะได้ทริปเดียว เพราะว่าไปอีกทีก็คือเปลี่ยน
ใช่ ถูก
ใช่ป่ะ ดังนั้นน่ะต้องเช่าอย่างเดียวบอกเลยอะนะต้องเช่าอย่างเดียวอะเหมาะอย่างเดียวแล้วมันก็หล่อด้วยเนี่ยฮะอ่ะชุดต่อมานะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เป็นชุดอะไร
แต่น้องใส่สาม
ฮะ
เป็น
ทีได้นะ
ชุดกางเกงชุดเล่นสกีค่ะ
สองทีอาจจะเติมอาจจะ
อ๋อลูกเล่นตะเกียเหรอ
ซึ่งของเด็กอ่ะ
เป็นสาม
อ๋อมันจะเป็นกักกักด้วยเหรอ
มันก็คือจะเป็นเอี๊ยมเอี๊ยม
ฮะเอียมเอียมอ๋อ
ใส่เต็มตัวแบบนี้ เวลาฉี่ทีงาน
อ่ะ
น้ำเงินสองที
เข้าเลย
<laughs> ถอดลูกชิ้น
น้ำเงินสองทีอันนี้สามที
อ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็หล่อนะ ใครว่ากางเกงหล่อมั้ง
นี่ไปเที่ยวอ่ะ
น่าจะได้อยู่
อัน
ฮะ
ห้ามแบบ
นี้จะอืม
ปวดสุดๆค่อยบอกนะถอดชุดไม่ทัน
น้องน่าจะสามที
อันนี้ได้ไหม
เพราะว่าน้องเพิ่งจะสามขวบ
อันนี้ยังเล็กไปเอ้ยยังใหญ่ตัวใหญ่
หนึ่งเดือน
สามขวบหนึ่งเดือน
ไปหน่อยเนาะ
ไม่หรอกเนี่ยสามทีพอดีแล้ว
เพราะว่าอาจจะต้องเสริมด้านในนิด
เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ
นึงเนาะ
อ๋อ
มีใส่ Heattech
แต่แขนแขนมัน่
ใช
เดี๋ยวสิมันทั้งอย่างนี้แหละ
ยังไง อ๋อ โอเค
อาจจะพอสมมติรู้สึกว่ามันมันเทอะทะไปอาจจะพับเข้าด้านในนิดนิด
พับเข้าใน
ไหนเกณฑ์ลองส่องกระจกดูซิเป็นไงบ้าง
หนึ่ง
ชอบไหม ตัวนี้ถือว่าชอบไหมดูหน้าตา
โอ้โหแต่น่าน่าจะไซส์น้องตัวนี้
เออตะลุก
ดูหน้าดู
ถ้าสองทีกลัว
ปุกปิกมาก
หน้าตา
กลัวจะเต๋อเป้าอะค่ะ
เลย ใช่ค่ะ
โอ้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 นี่นี่มีกลางกลางโชว์
กลัวเป้าตึง โอ
โอ้
้
โอ
โอ้
้
คืออะไร อันนี้มารองเท้าใหม่นะฮะนี่ เป็นไงใส่ใส่แล้วเป็นไง เดินได้อยู่ไหม
รองเท้าเดิน
ไหนกระโดดให้ดูสิเออไหนเต้น TikTok สิฮะ
แน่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 หันมาแน่หันหากล้องสิ
อ่าเต้น TikTok ได้อย่างนี้แสดงว่าได้
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อก
โอ้แต่นี่รองเท้าเขาก็จะประมาณนี้นะฮะนี่
คือจะบอกว่าก็คือมีร่องรอยการใช้งานไม่ได้ใหม่นะแต่เป็นรองเท้ากันหิมะ
เออ เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกเวลาถ่ายรูปไม่มีใครจ้องรองเท้าหรอกอืมอ่ะเจเจเลือกแล้วเจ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 เอาสีอะไรคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูกันถ้าเป็นพวกโทนสีชมพู
มาเกสเอาสีชมพูเลยเหรอฮะ
โอ้โหแต่จะเป็นชมพูก็จะเป็นประมาณเอาแบบโทนฟ้า
ชมพูก็ถ่ายรูปสวยนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเกสอยู่ในหิมะมันขาวเปล่า ต้องเอาสีสีแบบเจ็บมามะแนะนำหน่อยสิ
เหลืองก็สวย
ฮะจริงพวกแดงก็สวยป่ะ เพราะว่าไม่ไม่งั้นน่ะมันจะจืดไง
ใช่
เออ
โอเค ก็คือจริงๆ สีที่ถ่ายรูปสวยก็คือแบบพวกเหลืองแดงชมพู
อันนี้เหรอ สดใส
เหลืองก็หลังๆก็จะฮิตเหลืองเลย
อ๋อ เหรอ
หลังๆก็จะออก
อ่ะลองดูไหมลองใส่ดูก่อนไหม
ผู้หญิงบางคนก็คือถ้าไม่แนวหวานก็จะแบบออกมาโทนเหลืองโทนฟ้า
อ่า อ๋อ อันนี้นี่เขาหวานไหมเนี่ย คนนี้หวานไหมฮะ นิดนึง
อ่า
นี่คนนี้ต่างหากนี่
แต่สีชมพู
นี่หวานไหมฮะ ไม่หวาน
ไม่หวาน
อ่า อันนี้เจเจสรุปเอาสีอะไรคะ
ใส่เอง
ชมพูค่ะเพราะสีเหลืองใส่แล้วหน้าดำคือแบบว่า
เอาจริงเหรอ
มัน
ฮะ
สีแต่ละสีอะ
มันมันมันอุ่น
มันสว่างกว่าเหรอ อ๋อ
อย่างนี้หน้ามันจะดูแบบ
เออ
สว่างกว่า
อืมอืมแต่ก็สดใสดีอ่าอ่ะ ตกลงเป็นฝาแฝดเหรอ เป็น เป็นอะไร เป็นเพื่อน อะไรนะ เป็นพี่น้องกันเนี่ย
อืมได้อยู่
สีชมสีเดียวกันเลย
สีเดียวกัน
อันนี้เป็นเกรดแบบเล่นหิมะได้เลยนะฮะลบลบยี่สิบ
เล่นหิมะเล่นสกี ลบยี่สิบใช่ค่ะ ข้างในก็คือมีบุ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเนื้อเนี่ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเขากันเขาอุ่นได้ดีคือใส่ตอนเนี้ยแป๊บเดียวร้อนแล้วเนี่ย
อ๋อ มันเป็นขนห่านนะใช่ไหมอืม
ใช่ อืม
ก็กำลังเลือกกับสีนี้อยู่ แต่แหมใครที่ดูอยู่อะฮะเม้นหน่อยฮะนี่
ว่าสีไหนสวย
ไอ้ชมพูดีกว่านะ
เนาะอันเนี้ย
เออมันดูมันแบบ มันดูถ่ายรูปขึ้นมา bright ขึ้นมาทันที
อันเนี้ยถ่ายที่ลานสกีอ่ะใช่
เพราะว่าต้องคิดนะว่าสภาวะแวดล้อมจะเป็นสีขาวโพลน
ขาวโพลนไปหมดเลย
นะ อืม
อ่ะ
กายไม่ต้องใส่หรอกกายแข็งแรงอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวกายจะไปแก้ผ้าโชว์ที่ลานสกี
นี่
อ่ะเป็นยังไงคะ ทีมผู้ชายจะสีแบบ
นี่ ทีมผู้ชายสีน้ำเงิน
น้ำเงินเข้มๆหน่อยเออของป๊าป๊าก็ลายสวยนะเนี่ย
จริง ๆ มันน่าจะน้ำเงินกับแดงเลยนะ แล้วแจกรวมคนละคู่
<laughs>
นี่อ่ะเป็นไง
ตลกละ หล่อหล่อหล่อ
เออมันก็ดู
เสื้อหล่อแต่หน้าตาไม่หล่อ
อ้าวอ้าวมาพูดงี้ เดี๋ยวนะ เป็นไงพอได้ไหม หรือว่าเอาสีเดียวกันเลยมีไหม เอาไหม
อย่างนี้ก็ได้นะไม่ต้องเป๊ะหรอก
หรือว่าแบบนี้อย่างนี้ให้มันดูไฟนะ
เออ ไม่ต้องเป๊ะหรอก เพราะว่าเกณฑ์ก็โทนสีนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมอ่ะถือสิถือชุด
นี่เหรอ นี่ของเจนไง
ใช่เนี่ยไกลไปยืนใกล้กับป๊าป๊าเนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้
อืม ทีมผู้ชายเนี่ย
นะ อืม ดีไหมแอนว่าก็โอเคนะ
นี่ ไม่งั้นก็เป็นสีแดงสีแดงก็สวยนะ
อันนี้ของกายก็สีแดงเนี่ยเนี่ยถือ
เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาแดงให้หมดเลยเหรอ ฮะ เอาไง
เกณฑ์ไม่มีสีแดง
ลองดีกว่า ลองให้ดูดีกว่า อ่ะทีนี้เรามาดูแบบแฟชั่นมั้งเมื่อกี้เล่นหิมะไปแล้ว โอ้นี่ของแม่แอน
อันนี้เผื่อเราจะใส่ถ่ายรูปแบบ
แหม่
ต้องปากสั่นออกไปถ่ายนิดนึง เราต้องถ้าเราอยากสวยเราต้องแบบว่าทนหนาวนิดนึง
อ๋อ นี่เหมือน
เพราะว่ามันก็กันอุ่นไม่ได้เท่าพวก The North Face Columbia อะไรเงี้ย
เนี่ย พอใส่แล้วเหมือนหมูหิมะเลยนี่ฮะ
ปากตบปากสามที
อ่ะ อันนี้ของเจนนี่ค่อนข้างแฟชั่นมากนะฮะ
ใช่ก็คือแบบว่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะหมามาอย่างงี้
เสื้อ เขาบอกว่าเป็นวู
ฮะ
เฟอร์รี่
บู
แล้วก็แบบมี fur ข้างบน
อ๋อแล้วก็ตรงนี้มีแบบเป็น fur ด้วยนะอืม
อืม แล้วก็เป็นทรงแบบว่า oversize แต่ว่าผูกรัดเอวได้
อ๋อพูดอ๋อ โอเค เขาบอกว่าให้ใส่กับแบบพวกเลกกิ้งเนาะ
อืม
จะไหวไหมเนาะ ฮะ
ได้อยู่ก็ต้องทนไงใส่
อ๋ออยากสวยก็ต้อง
เท่
ใช่
เดี๋ยว
อยากสวยก็ต้องทน
ไปไปมาไปถึงนู่นใส่แต่ชุดสกีตลอด
ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราถ้าเราขนไปแล้วเราได้สักหนึ่งภาพเราก็โอเคแล้ว
บอกว่าไม่ไหว
อันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยว นี่อะไรมาแกล้งหัวเราะอะไรตรงนี้
อยากลองตรง
ฮะ อ่ะ
เกสบอกว่าอยากลองตัวแบบ
ได้ไหม อ่ะลองตัวมามาดู ก็จริง ๆ ผู้หญิงสลับกันใส่ก็บ้างก็ได้
ใช่
นะ
มันคนละไซส์อะสิทำไง
อ๋อเหรอ อ่ะ ตอนนี้แม่แอนนะฮะ มาใส่ของเกสประมาณนี้
ฉันขโมยลูกใส่ได้
ฮะ
แต่เกณฑ์ขโมย
ประมาณนี้
แต่ลูกขโมยใส่ไม่ได้เพราะว่ามันตัวใหญ่
มามาใส่ไม่ได้ ไม่เลยเลยหนูกลายเป็นหมีเลย
ใส่แล้วมันดูเป็นหมี
ฮะมีขั้วโลก
ไม่แต่ว่าจริงๆมันเป็นมันเป็นทรงของมันนะ ที่แบบ oversize นิดๆเราก็ต้องใส่กับชุดข้างในที่กางเกงขารัดรูปรัดรูป
ฮะ อ๋อ อ๋อ
feel แบบ
อ๋อ
skinny หน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคอ่า
มันก็จะดูแบบว่า
เอาหมวกไปด้วยไหม
แฟชั่นแฟชั่น
ฮะ
ใส่ถ่ายรูป
อืม นี่ โอ้ ตอนนี้
น้องเกรซ น้องกาย น้องเกณฑ์เป็นตัวแทนของชุดสกี
อ๋อ
ส่วนแม่แอนนี่นะคะ อยากใครอยากจะแบบไปเป็นแบบ fashionista
แฟชั่นหน่อย อ่า
เก๋ๆสวยๆ มาเช่า fur มาเช่าบูธแฟชั่นไปได้เลยนะคะ
อ๋อ นี่ ก็เรียกว่ามาที่ Winterclothing ทีเดียวก็จบ
ครบ
นะ
หมวก ผ้าพันคอเอ่อ
เออ รองเท้าถุงมือ
ชุด Heattech รองเท้าถุงมือ ลองจอนเออ
ลองจอน
ครบหมดอะ
นะ มีหมดเลย
ใช่
อ่า มาที่เดียวนะคะ อย่างที่บอกเช่าดีกว่า
ถูก
คำนวณแล้วซื้อยังไงก็ไม่คุ้มนะคะ อ่ะ ก็มากันได้ที่ Winterclothing นะคะ
มีก็รักจริงนะคะ
ขึ้น ขึ้นเพจไว้ให้ติดต่อข้างล่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ดีไหมครับเกณฑ์
ถูกใจไหม
นี่
พร้อมไหม
พร้อม
ไปพรุ่งนี้เลยไหม
ไป
อุ้ยทำไมนิ่ง
บาย
ไป <laughs> อ่ะวันนี้ลาไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย